แหล่งหินโบราณขนาดใหญ่ทั่วโลก ได้ท้าทายการรับรู้ของเราเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของมนุษย์มายาวนาน ตั้งแต่สโตนเฮนจ์ไปจนถึงพีระมิดแห่งกิซ่า รวมถึงรูปปั้นโมอายแห่งเกาะอีสเตอร์ และพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์ในเตโอติฮัวกัน สถานที่เหล่านี้บังคับให้เราคิดใหม่ ว่าบรรพบุรุษของเรามีความสามารถอะไรบ้าง และไม่ว่าข้อเท็จจริงที่มีอยู่ในหนังสือประวัติศาสตร์ อาจไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวในอดีตของเราทั้งหมด ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ โปนเปก็เข้ามาอยู่ภายใต้การปกครองของเยอรมัน และตำแหน่งผู้ว่าการได้รับมอบให้แก่ชายคนหนึ่งชื่อวิกเตอร์เบิร์ก ซึ่งใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในหมู่เกาะแปซิฟิก แม้ว่าจะได้รับการเตือนอย่างหนักจากคนในท้องถิ่น วิกเตอร์เบิร์กได้เริ่มสำรวจนันมาโตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ลึกเข้าไปภายในที่ซับซ้อน เขาค้นพบหลุมฝังศพที่ปิดสนิท ซึ่งว่ากันว่ามีซากศพของผู้ปกครองในสมัยโบราณของโปนเปอย่างน่าตกใจ ภายในสุสานโบราณแห่งนี้ วิกเตอร์เบิร์กพบซากโครงกระดูกที่ไม่เหมือนกับเคยเห็นที่ใดมาก่อน กระดูกขนาดมหึมาที่ดูเหมือนจะเป็นของเผ่ายักษ์ สูงประมาณ สิบ ฟุต เป็นไปได้ไหมที่เบิร์กจะสงสัย และถ้าเป็นเช่นนั้นใครคือผู้ปกครองโบราณยักษ์เหล่านี้ ในคืนที่เขาค้นพบ ขณะที่เบิร์กพยายามหลับไหล ก็มีพายุพัดผ่านเกาะด้วยความรุนแรง และฝนตกหนักในระยะทางที่ไกลออกไป วิกเตอร์เบิร์กและคนอื่นๆสาบานว่า ขณะที่พายุโหมกระหน่ำ พวกเขาได้ยินเสียงหอยสังที่สะท้อนจากภูเขา และมองเห็นลูกไฟเรืองแสงที่แปลกประหลาดลอยขึ้นเต็มท้องฟ้า ในวันรุ่งขึ้นพายุก็สงบลง วิกเตอร์เบิร์กมุ่งมั่นที่จะดำเนินการต่อไป แต่ในขณะที่เขากำลังมุ่งหน้าไปยังสถานที่ก่อสร้าง เขาก็หยุดกระทันหัน และล้มลงเสียชีวิตโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า ชาวบ้านในท้องถิ่นเชื่อว่า ชะตากรรมของวิกเตอร์เบิร์กถูกปิดตายทันทีที่เขารบกวนนันมาโต การตายของเขาและพายุที่โหมกระหน่ำ มันพิสูจน์ได้ว่า คนในท้องถิ่นยืนยันถึงพลังเหนือธรรมชาติที่ปกป้องสถานที่แห่งนี้ ฝ่ายแพทย์ชาวเยอรมันที่ประจำการอยู่ที่นั่นให้เหตุผลว่า สาเหตุการเสียชีวิตเนื่องจากลมแดดและอ่อนเพลียจากความร้อน การวินิจฉัยที่น่าสงสัยสำหรับผู้ชายที่มีสุขภาพดีอย่างวิกเตอร์เบิร์ก ซึ่งเคยอยู่ที่หมู่เกาะแปซิฟิกมาหลายปี และคุ้นเคยกับความร้อนเป็นอย่างดีจะจบชีวิตด้วยเหตุนี้ได้อย่างไร แต่เหตุผลที่เขาเสียชีวิตอาจไม่ใช่คำถามที่สำคัญที่สุด ซึ่งเกิดจากเรื่องราวของวิกเตอร์เบิร์ก ไม่ว่าการเสียชีวิตของเขาจะเป็นผลมาจากโรคลมแดด หรือคำสาป ยังคงเป็นเรื่องของสิ่งที่วิกเตอร์เบิร์กค้นพบก่อนที่เขาจะเสียชีวิต กับซากโครงกระดูกซึ่งดูเหมือนจะเป็นของยักษ์ที่ยังเป็นข้อสงสัย ประวัติศาสตร์ปากเปล่าของคนในพื้นที่กล่าวว่า พี่น้องที่สร้างนันมาโตเป็นพ่อมดจริงหรือไม่ เป็นไปได้ไหมที่พวกเขาจะเป็นเผ่าพันธุ์ของยักษ์ สิ่งนี้จะอธิบายได้หรือไม่ ว่าพวกเขาสามารถเคลื่อนย้ายหินหนักเช่นนี้ได้อย่างไร สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่ยักษ์ใหญ่จะเชื่อมโยงกับนันมาโต หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง การควบคุมเกาะโปนเปตกไปอยู่ในมือของญี่ปุ่น เช่นเดียวกับที่เคยปกครองเกาะก่อนหน้าพวกเขา ชาวญี่ปุ่นยังได้ดำเนินการศึกษาเรื่องราวของนันมาโตเช่นกัน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่พวกเขาค้นพบนั้นไปไกลเกินกว่าสิ่งอื่นใดก่อนหน้านี้ ในปัจจุบัน บันทึกการปกครองของญี่ปุ่นเหนือโปนเปได้กระจัดกระจายและส่วนใหญ่ขาดหายไป เนื่องจากบันทึกจำนวนมากจากพื้นที่ดังกล่าว ได้สูญหายในช่วงเวลาที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง แต่แหล่งข้อมูลที่เหลืออยู่บางแหล่งระบุว่า ก่อนสงครามโลกเกิดขึ้น นักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นค้นพบว่า ซากปรักหักพังของนันมาโตที่สร้างขึ้นบนยอดแนวปะการัง เป็นเพียงชิ้นส่วนของปริศนาเท่านั้น เพราะโครงสร้างของนันมาโตยื่นออกไปในมหาสมุทร ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเมืองที่จมอยู่ใต้น้ำทั้งหมด บันทึกของชาวญี่ปุ่นกล่าวเพิ่มเติมว่า มีการค้นพบโลงศพทองคำขาวขนาดใหญ่บนพื้นมหาสมุทรอีกด้วย เมื่อพวกเขาแยกโลงศพเพื่อนำขึ้นสู่ผิวน้ำ ก็พบซากโครงกระดูกของมนุษย์ขนาดยักษ์สูงสิบฟุต บรรจุภายในโลงศพทองคำขาว สำหรับบันทึกนี้อาจเป็นเรื่องจริงได้หรือไม่ สิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษเกี่ยวกับการค้นพบเหล่านี้ เป็นเช่นเดียวกับการค้นพบของวิกเตอร์เบิร์กก่อนหน้าพวกเขา คือแนวคิดที่ว่า เผ่าพันธุ์ของยักษ์มีอยู่ช่วงหนึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนิ่นนาน ไม่ได้จำกัดอยู่แต่ในนันมาโตเท่านั้น ในความเป็นจริงมันปรากฏอยู่ในประเพณีของมนุษย์มายาวนาน ตัวอย่างเช่นหนังสือปฐมกาล มีบันทึกเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ของยักษ์ที่อยู่ลึกลงไปในอดีต ที่รู้จักกันในชื่อเนฟิลิม แม้แต่ในยุคปัจจุบัน โครงกระดูกขนาดมหึมาที่ดูเหมือนจะเป็นของยักษ์ก็ถูกค้นพบทั่วโลก ทั้งในสหรัฐอเมริกา แอฟริกา ในป่าฝนอเมซอน เอเชียและที่อื่นๆ เป็นไปได้หรือไม่ ว่าการมีอยู่ของยักษ์ในอดีตจะสามารถอธิบายที่มาของนันมาโตได้ แต่บางทีเพื่อหาคำตอบของความลึกลับของนันมาโตแล้ว เราต้องก้าวข้ามเรื่องกระดูกของยักษ์ที่ถูกกล่าวหาว่าพบที่นั่น และมุ่งความสนใจไปที่โลงศพทองคำขาวที่พวกเขาค้นพบ ความจริงแล้วโลงศพทองคำขาวไม่ใช่สิ่งเดียวที่ถูกพบนอกชายฝั่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นักสำรวจและนักประพันธ์ชาวเยอรมันชื่อเฮอร์เบิร์ต ริตลิงเจอร์ ซึ่งเคยไปเยือนนันมาโตในช่วงเวลาที่อยู่ภายใต้การควบคุมของญี่ปุ่น ได้เขียนถึงสิ่งที่พบที่นั่นในหนังสือของเขา ตามรายงานของริตลิงเจอร์แล้ว การค้นพบนอกชายฝั่งของนันมาโตในความเป็นจริงไปไกลกว่าโลงศพทองคำขาว ซึ่งบทความของเขาได้บรรยายเอาไว้ว่า ใต้มหาสมุทรเป็นจุดศูนย์กลางที่เจิดจรัสและงดงามของอาณาจักรที่เลื่องลือ ซึ่งเคยดำรงอยู่ที่นั่นเมื่อหลายพันปีมาแล้ว ที่รายงานความมั่งคั่งอันเหลือเชื่อ ได้ล่อลวงนักประดาน้ำไข่มุกและพ่อค้าชาวจีนให้สืบหาความลับใต้ท้องทะเล และนักประดาน้ำก็ขึ้นมาจากส่วนลึกด้วยเรื่องราวที่น่าทึ่ง เพราะพวกเขาสามารถเดินบนพื้นใต้มหาสมุทรที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดี ซึ่งรกไปด้วยหอยแมลงภู่และปะการัง ส่วนด้านล่างมีห้องใต้ดินและเสาหินจำนวนนับไม่ถ้วน กับแผ่นหินแกะสลักแขวนอยู่บนซากที่จดจำได้อย่างชัดเจน สิ่งที่นักประดาน้ำไข่มุกไม่พบ แต่ถูกค้นพบโดยนักประดาน้ำชาวญี่ปุ่นพร้อมด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัย พวกเขายืนยันด้วยการค้นพบเช่นเดียวกับตำนานดั้งเดิมของปนเปรายงานไว้ นั่นคือความมั่งคั่งมหาศาลในโลหะมีค่า พร้อมกับไข่มุกและแท่งเงิน หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ นันมาโตเป็นเพียงชิ้นส่วนของเมืองโบราณที่น่าประหลาดใจ ที่จมใต้ท้องทะเลไปนานแล้ว ที่น่าสนใจคือสอดคล้องกับตำนานโปนเปี้ยน ได้พูดถึงอาณาจักรอื่นใต้มหาสมุทรที่นอกชายฝั่งนันมาโตเช่นกัน ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นักโบราณคดีสังเกตเห็นเครือข่ายอุโมงค์และถ้ำที่กว้างขวางใต้นันมาโตที่ทอดออกสู่มหาสมุทร นักประดาน้ำทีมหนึ่งติดตามเครือข่ายนี้ไปยังกลุ่มเสาหิน และโครงสร้างที่อยู่ใต้น้ำประมาณ หนึ่งร้อย ฟุต โดยสันนิษฐานว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเครือข่ายซากปรักหักพังใต้น้ำขนาดใหญ่ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีการดำเนินการสำรวจอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อระบุถึงสิ่งที่อยู่ข้างใต้มหาสมุทรคืออะไรกันแน่ อาจมีอาณาจักรอื่นอยู่ใต้มหาสมุทรจริงหรือไม่ และถ้าเป็นเช่นนั้น ใครเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาและมันมาจากไหน บางคนเชื่อว่าพวกเขารู้คำตอบอยู่แล้ว สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับทวีปที่สาบสูญในตำนานของทวีปมู แนวคิดนี้ได้เปิดตัวครั้งแรกในช่วงปลายปี หนึ่งพันแปดร้อย โดยนักโบราณคดีชื่อออกัสตุส เลอปลองชอง ซึ่งอ้างว่าขณะทำงานในคาบสมุทรยูคาทาน เขาได้พบชุดถอดข้อความของชาวมายันโบราณชุดหนึ่ง ซึ่งกล่าวถึงทวีปที่สาบสูญในสมัยโบราณชื่อว่ามู ที่จมอยู่ใต้มหาสมุทรในอดีตอันไกลโพ้น แนวคิดนี้ได้เกิดขึ้นมาในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โดยชายคนหนึ่งชื่อเจมส์เชิร์ตเวิร์ธ ผู้ซึ่งยืนยันว่าในช่วงเวลาที่เขาเป็นทหารในบริติชอินเดีย เขาได้กลายเป็นผู้ตรวจสอบแผ่นดินเหนียวโบราณชุดหนึ่ง ซึ่งบอกเล่าถึงทวีปโบราณที่สาบสูญในมหาสมุทรแปซิฟิกชื่อมู จากข้อมูลของเจมส์เชิร์ตเวิร์ธ ทวีปซึ่งทอดยาว สามพัน ไมล์จากเหนือจรดใต้ และ ห้าพัน ไมล์จากตะวันออกไปตะวันตก เป็นที่ตั้งของอารยธรรมโบราณขั้นสูงซึ่งดำรงอยู่เมื่อ ห้าหมื่น ปีก่อน ก่อนที่มันจะจมลงสู่ก้นมหาสมุทรและหายไปตลอดกาล เนื่องจากตำแหน่งของปนเปในมหาสมุทรแปซิฟิก บางคนมีความเชื่อว่า นันมาโตเป็นตัวแทนของบริเวณรอบนอกของทวีปที่สาบสูญในตำนาน ซึ่งความจริงแล้วสิ่งนี้ถูกเสนอโดยเจมส์เชิร์ตเวิร์ธนั่นเอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ก่อนที่จะมีการค้นพบโลงศพทองคำขาวหรืออุโมงค์ใต้ดิน เป็นไปได้ไหมว่า อาณาจักรอื่นใต้มหาสมุทรนอกชายฝั่งของนันมาโต จะเป็นซากของอารยธรรมโบราณขั้นสูงจากหลายหมื่นปีในอดีต บางคนกล่าวว่ามีหลักฐานเพิ่มเติมมากกว่านั้นที่บอกว่าใช่ เกาะโปนเปแม้จะดูเหมือนอยู่ห่างไกลความเจริญ แต่ความจริงแล้วตั้งอยู่ในทำเลที่น่าจดจำของโลก ที่อยู่ตรงกลางของพื้นที่ยาวกว่า สามร้อย ไมล์ ซึ่งเป็นที่เกิดพายุไต้ฝุ่นระยะแรก ที่มีการพัฒนาพลังและความรุนแรงในภายหลัง ในปัจจุบัน เรารู้ว่าพายุไต้ฝุ่นไม่ได้ก่อตัวขึ้นเพียงเพราะกระแสลมเย็นปะทะกับน้ำทะเลอุ่น ดังที่มีการสันนิษฐานกันมานานแล้ว แต่พวกมันยังมีส่วนประกอบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วย เมื่อพิจารณาจากตำแหน่งที่ตั้ง บางคนมองไปที่หินบะซอลขนาดใหญ่ของนันมาโต ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าแรงสูง และเสนอว่าจะต้องถูกวางไว้ที่นั่นเพื่อสลายคุณสมบัติแม่เหล็กไฟฟ้าของพายุไต้ฝุ่น ขณะที่พวกมันพยายามก่อตัว ทำให้ปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปของพายุฝนตกหนัก กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ นันมาโตไม่ใช่เมืองโบราณ แต่เป็นโครงการดัดแปลงสภาพอากาศที่สร้างขึ้นโดยเจตนา สิ่งนี้บ่งชี้ถึงความสามารถทางเทคโนโลยีที่เหนือกว่าสิ่งที่เป็นไปได้ในยุคปัจจุบัน แต่บางคนมองลึกลงไปในคุณสมบัติทางแม่เหล็กไฟฟ้าของนันมาโตโดยพิจารณาว่า เกาะโปนเปก่อให้เกิดกิจกรรมเคลื่อนไหวสะเทือนที่ละเอียดอ่อนอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งสร้างกระแสไฟฟ้าแบบเพียโซอิเล็กทริก บางคนเชื่อว่าเมื่อกระแสไฟฟ้าเพียโซอิเล็กทริกบรรจบกับหินบะซอลแล้ว แม่เหล็กขนาดยักษ์ที่วางอยู่ทั่วบริเวณนี้จะกลายเป็นแหล่งพลังงานในทันที ดังที่ผู้เขียนแฟรงค์โจเซฟอธิบายไว้ในหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเขาบรรยายว่าการเปลี่ยนสนามแม่เหล็กแนวตั้งตามธรรมชาติของหินบะซอลให้เป็นเกลียว จะขยายกำลังของการปล่อยเพียโซอิเล็กทริก โดยการแกว่งมันไปรอบๆในวงจรที่รัดให้แคบลงและแน่น จากนั้นจึงโฟกัสลำแสงของโคโรนาที่เข้มข้นของมันไปที่ท้องฟ้า หรือเรียกได้อีกอย่างว่า นันมาโตไม่เคยเป็นเมืองใดๆอย่างแน่นอน แต่เป็นโรงไฟฟ้าที่สร้างขึ้นโดยบรรพบุรุษของโปนเปอย่างไม่ต้องสงสัย ฟังดูไม่ต่างกับงานบุกเบิกของนิโคลาเทสลาที่เสนอสิ่งที่คล้ายกัน สำหรับหอคอยวาเดนคลิฟในตำนานของเขาในช่วงเปลี่ยนศตวรรษที่ ยี่สิบ หรือความจริงแล้ว ชาวเมืองโปนเปอาจเคยทำงานกับแหล่งพลังงานประเภทหนึ่ง ที่เสนอโดยเทสลาเมื่อหลายพันหรือหลายหมื่นปีก่อนหรือไม่ อย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือ แม้ว่านันมาโตจะเป็นเพียงหินขนาดใหญ่ที่มีอายุมากกว่า แปดร้อย ปี ที่สร้างขึ้นโดยราชวงศ์เซาเตเลวู แต่ก็เป็นหนึ่งในอารยธรรมที่มีโครงสร้างที่น่าทึ่งที่สุดในโลก ซึ่งอาจมีอะไรมากกว่านั้น ที่เป็นกุญแจสู่ความลับในอดีตของมนุษยชาติ ที่เกี่ยวข้องกับทวีปมูในตำนานและอารยธรรมโบราณขั้นสูง